สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมวิชาญสุมาลีจากช่อง WichanPhoto ครับเหมือนเช่นเคยครับนอกจากเราจะออกไปถ่ายรูปมาพูดคุยกันเรื่องของการถ่ายภาพในเรื่องของกล้องแล้วนะครับปกติแล้วผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยออกไป set scene ถ่ายภาพสวยๆหรือว่ามีการจัดทริปแต่วันนี้เป็นทริปไหลครับหลังจากที่ผมเสร็จทริปที่ผมจัดให้กับทาง Panasonic ซึ่งเป็นทริปแนว light ซึ่งเป็นทริปใหญ่เลยนะครับทริปนี้ก็จะเป็นทริปเล็กๆที่ผมประมาณว่าอารมณ์ค้างครับก็คือเวลาเราจัดทริปเนี่ยตัวผมเองจะไม่ค่อยได้ถ่ายภาพสักเท่าไหร่เพราะว่าเราต้องคอยดูแลลูกทริปแล้วก็สมาชิกที่อยู่ในทริปนะครับผมก็เวลาเราไปใน location ที่จัดทริปเนี่ยผมก็จะมองว่าเอ๊ะมีมุมอะไรสวยๆที่เรา สามารถเก็บมาทำ scene ที่เราจะมาถ่ายคนเดียวเงียบๆแล้วก็ถ่ายช้าๆได้เพราะว่าตัวผมเองเป็นคนถ่ายภาพช้ามากถ่ายประณีตด้วยนะครับผมก็เลยชวนครูโต้งว่าหลังจากเสร็จทริปเนี่ยเรามา set scene อะไรบางอย่างถ่ายกันใน location ที่ แถวแถวสะพานไม้เชียงคำที่เราจัดทริปไปเมื่อครั้งที่แล้วนี่แหละครับด้านหลังของร้านค้าที่เรามานั่งทานข้าวมีมุมมุมหนึ่งที่เราอยากจะเอามาเซตถ่ายเป็นผู้สาวนึ่งข้าวให้กับคุณพ่อทานอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เป็นวิถีอีสานที่ น่าสนใจแล้วก็ดูน่ารักด้วยนะครับเพลินว่าวันที่เรามาทริปเนี่ยผมไปเจอน้องน่ารักคนหนึ่งเป็นเด็กสาวชาวบ้านนะครับผมก็เลยติดต่อไว้แล้วก็ วันนี้ก็ได้ถือโอกาสนัดเธอมาถ่ายกันและในโอกาสเดียวกันนี้เองนะฮะผมก็จะถือโอกาสทดลองเลนส์ตัวหนึ่งให้เพื่อนๆดูนั่นก็คือเลนส์ 35-100 ซึ่งเป็นเลนส์ 2.8 ของทาง Panasonic นะครับเป็นเลนส์ Lumix ซึ่งถ้าเทียบกับกล้อง Full Frame มันก็คือ 70-200 นั่นเองซึ่งทำไมผมถึงจะมาเน้นพูดถึงเลนส์ตัวนี้ในทริปนี้ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปอธิบายไปว่าช่างภาพแนว light ส่วนใหญ่จะนิยมใช้เลนส์ช่วงประมาณ 70-200 ในการถ่ายภาพแนว light เพราะว่า 70-200 เนี่ยมันให้ character บางอย่างครับมันให้ character ที่เหมือนกับว่า มีความเป็นเอกภาพแล้วก็มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนในการถ่ายแนว light สามารถเล่าเรื่องราวแนววิถีชีวิตได้ดีเช่นการที่มันเวลาเราถ่ายภาพ full size คือถ่ายตั้งแต่หัวจรดเท้าของแบบเนี่ยมันจะยังรักษาความเป็น depth of field ที่สวยๆได้แล้วในขณะเดียวกันก็สามารถจะดึงฉากหลังเนี่ยให้ใกล้ตัวแบบเข้ามาได้วันนี้ผมก็เลยชวนครูโต้งนะครับแล้วก็น้องๆที่อยู่ในพื้นที่ ของสะพานไม้เชียงคำมาจัดทริปพิเศษเพื่อถ่ายเพื่อลองเลนส์ตัวนี้ครับ 35-100 Lumix f 2.8 ดูว่าในระบบ Micro Four Thirds เนี่ยระยะ 70-200 อ่ะมันยังทำงานได้ดีเหมือน full frame ไหมมันยังเล่าเรื่องราวของภาพแนว light ได้ดีเหมือนกันไหมแล้วก็เป็นโชคดีอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าตอนที่เราจัดทริปให้ทางพานาเนี่ยครูโต้งเองก็ยังไม่ได้คืนกล้องที่เป็นกล้อง staff ให้กับทางพานาไปครูโต้งเขาถือ S5 แล้วก็ 70-200 f4 ของทางพานาเอาไว้ก็คือเป็นตัว full frame นะครับผมจะได้เอามาเทียบให้เพื่อนๆเห็นไปเลยว่าระบบ Micro Four Thirds แล้วก็เลนส์ที่เป็นระยะ 70-200 เหมือนกันแต่ว่าอยู่ในระบบของ Micro Four Thirds เนี่ยเมื่อเทียบกับ ช่วงที่เป็น 70-200 ของ full frame เนี่ยเวลาเราถ่ายแนว life ออกมาแล้วภาพที่ได้มันจะสวยเหมือนกันไหมเราจะถือโอกาสนี้มาทดสอบให้เพื่อนๆเห็นไปเลยครับ
เดี๋ยวเบรกแป๊บนึงพ่อลุง
วันนี้ผมก็ให้ครูโต้งมาเป็นโปรดิวเซอร์เหมือนเดิมนะครับครูโต้งก็มา set scene แล้วก็กำลังวาง mark shot นะฮะ โดยครูโต้งบอกผมว่า scene วันนี้จะเป็นผู้สาวนึ่งข้าวให้คุณพ่อทานนะฮะคุณพ่อก็จะเป็นคน นั่งสูบบุหรี่รอลูกสาวนึ่งข้าวตอนนี้ครูโต้งกำลัง mark ตัวแบบคนที่แสดงเป็นพ่อนะครับ
ผมงามครับคุณลุง
นี่กำลัง mark อยู่ นะฮะครูโต้งกำลังวัดแสงอยู่นะฮะกำลัง วางมุมอยู่ ที่กล้องที่ครูโต้งใช้อยู่ก็จะเป็น S5 กับ 70-200 f4 ของ Lumix นะฮะ
1 2 3
เดี๋ยวเราจะเอารูปมาเทียบกันกับกล้องผมใช้ G9 แล้วก็เลนส์เป็น
อีกทีหนึ่งเด้อ
35-100 ซึ่งก็คือ 70-200 บน
1 2 3
Micro Four Thirds เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะ challenge กันเลย แบบอยู่ทางนู้นตอนนี้เราวางเนื้อหาส่วนที่1ก่อนนะฮะ กำลังซ้อมนะครับ ให้คุณพ่อรู้จังหวะในการพ่นควันบุหรี่
อุ้ยมันจะได้ซ่อนภาพวะ
เพื่อนๆสังเกตนะฮะ มือ reflex ของเราวันนี้สวยมากครับ <laughs> น้องขมิ้นครับพอดีน้องขมิ้น แวะมาเยี่ยมพวกผมด้วยก็เลยชวนออกมาออกกองด้วยแต่วันนี้น้องขมิ้นเป็นนางแบบไม่ทันครับแต่งตัวไม่ทัน
เดี๋ยว อีกกล่องนึงไหวบ่สิเมาวะ
สวัสดีครับน้องขมิ้น
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
อัดกรอบให้อยู่บ้านนะ
สวัสดี
มือ reflex ผมนี่สวยมากเลยนะครับเนี่ย
เห็นบ่นี่แต่ว่าจากบ้านมาบ้านได้ อ๋อนี่เดี๋ยว
จะวางแบบตรงนี้ใช่ไหมโต้ง แล้วคุณพ่อนั่งไหน พ่อใหญ่นั่งไหน
ลุงนั่งนี้แล้วเดี๋ยว พ่อใหญ่ตังตอนแรกจะเป็นน้องเพียวๆก่อน
เดี๋ยวโต้งอธิบายก่อน ซีนวันนี้จะเป็นยังไงครับ
ก็ จะเป็นลูกสาวนะครับก็จะทำกับข้าวมื้อเย็นนะครับให้คุณพ่อ ก็จะเป็นลูกสาวนึ่งข้าวนะครับวันนี้ ตอนแรกว่าจะปิ้งปลาด้วยนะครับแต่ว่าผิดคิวปลาไม่มานะครับก็เลยจะเป็นลูกสาวนึ่งข้าวนะครับแล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อก็จะเข้ามาทีหลังว่าเป็นยังไงมาตรวจสอบว่า
อ๋อ
ข้าวที่นึ่งสุกไหมนะครับก็ประมาณนี้ครับซีนวันนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าภาพเป็นยังไง
โอเค เดี๋ยวเราลองแบบเนาะนางแบบไปเปลี่ยนชุดอยู่
ครับ
นี่ครับนางแบบของเราวันนี้ สวัสดีครับแนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีค่ะชื่อใบเตยค่ะชื่อน้องใบเตยค่ะ
น้องใบเตยเป็นสาวๆในหมู่บ้านนี้เนาะ
ค่ะ
เรามาเจอผมมาเจอน้องใบเตยเอาไว้ตอนที่เราจัดทริปนะครับเรามาเตรียมทริปแล้วน้องก็มา ยืนดูพวกเราถ่ายในทริปผมก็ตอนแรกน้องสวมแมสอยู่ผมเห็นตานะฮะแต่ผมรู้เลยว่าเด็กคนนี้น่ารักแน่ๆผมก็เลยขอให้น้องถอดแมสออกใช่เลยครับผมได้นางแบบใหม่อีกคนวันนี้ก็เลยเอาน้องมาปั้นซะหน่อยนี่เป็นครั้งแรกที่ถ่ายแบบนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวครูโต้งจะอธิบายให้ฟังนะลูกว่าจะต้องถ่ายยังไงเดี๋ยวหนูไปหาครูโต้งนะครูโต้งจะอธิบายซีนตรงนู้นนะลูก นางแบบมาเข้าซีนแล้ว ตอนนี้แสงยังไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ทีมงานก็เลยจะถ่าย portrait ธรรมดาเก็บไว้เป็น port ให้น้องใบเตยไว้หน่อยไปดูนะครับ
ดีอายเราเนี้ยกล้องก้มหน้าน้อยนึงมันเป็นย้อนกล้องดูใส่ล้อกล้องหน้า
ขอดูใกล้ๆใบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ1 2ออกลาเอาไอ้ reflect มาหน่อยเร็วมือ reflect เอา reflect มา ช้อนให้หน้าหน่อย เดี๋ยวมาเข้าทางด้านซ้ายนี่นะ เดี๋ยวต่ำกล่องเด้อล่ะ เฮ้ทีม reflect ครับ
เอาจ้าลูกเอาจ้า
เอามาใกล้ๆเอาเข้ามาใกล้
มาใกล้เตรียม
ๆมายุ่งหน้ามายุ่งหน้าแบบลูก เข้าไปวะเงี่ยงหาให้แสงมันกระแทกเข้าไปเอียงหา เอียงไปเอียงมาเอียงไปมามันบ่เข้าได้นั่นเอียงหาหงายกันอีกหงายกันอีก
ค่อยๆลูกแล้วแสงสีพ่นหัวแล้ว
โอเค
ดี
มา
ลูกจะยกสูง
เปิดผมลูกเปิดผม
ลงลางลงลาง
ใบเตยเปิดผมด้านที่มันตกมาลูก นั่นแหละเอามือลงลูกเอามือลง
บุกเอายก
ดีโอ้ยิ้มเป็นธรรมชาติมากดีลูก
นั่นแหละดี น้องยิ้มสวยนะ อันนี้ยังไม่ถ่ายจริงนะฮะเก็บ port ให้น้องก่อน
เออดีแล้วละ
หาแฟนให้อยู่เนี่ย
โอ้ยฝ้าวหลายเราหัวแก17หนึ่ง
มันบ้านไหนวะ
17นี่ประมาณม.5 เนาะม.5 ปะล่ะ เรียนม.5 นี่ฮะอันนี้เก็บ portrait ไว้ให้น้องก่อนนะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจะเซตแล้วก็ถ่ายจริงกันแล้วครับที่นี่ เริ่มถ่ายกันเลยครับไป
บักละพันอีกรอบไหม
ไปคุ้มควันไปคุ้มควันไปแล้วไป ไอ้ควันที่หม้อนึ่งอ่ะไฟที่หม้อนึ่งมันน้อยไปอ่ะ
ให้แบบเมื่อกี้ได้ให้แบบเมื่อกี้ได้
ต้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วมือควันวิ่งไปตรงนู้นแล้วนะฮะ ไปเลยไปเลยแล่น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  แสงมันลอดกอกล้วยมาต้องเพิ่มไฟอยู่หม้อหนึ่งเพิ่มขึ้นอีกต้อง โอ้สวยครับสวยสวย เห็นไฟเห็นควันที่อยู่ในป่ากล้วยไหมครับสวยมาก เอา
ทำท่าเล่นไปลูกทำท่าเล่น
บ่ต้องมองกล้องเด้อ
ท่าเล่นไป เล่นกันเล่นกัน การเล่นกัน
ตอนนี้เราจะถ่ายช็อตสุดท้ายนะครับเพราะว่าแสงลงมาจนสุดของพระอาทิตย์แล้วตอนนี้เหลือหางแสงนิดหนึ่ง
อ้าวดีมากลูก
ต้องกดเอาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ดีพระเอกปิดแก๊สเลย
ลุยกันเลยครับ รัวเลยครับทีนี้ ตาเหลียวบังเขาเหลียวบังลูกสาวไว้ครับ โอเค โอเคได้ไหมโต้ง อ๋อโต้งผมว่าผมได้แล้วนะ มีรูปดีๆเยอะเลย เดี๋ยวให้ดูหลังกล้องครับ
สองคนหันมาแนมกล้องเนี่ย ดี
ฮะอันนี้ผมถ่ายรัวไว้
ดีค่ะสวยลูก
เห็นไหมฮะมุมต่ำบิด200มันก็จะมี character แบบนี้เลย
สวยสวยสวยน่ารักมากๆน่ารักมากๆ
ตรงได้ไหมพี่ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปถามครูโต้งนะครับว่าแกใช้ S5 แล้วก็เลนส์ 70-200 ของ Lumix ถ่ายซีนนี้แล้วเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ ครูโต้งใช้ 70-200 แล้วก็ S5 เป็นไงบ้างครับถ่ายซีนนี้วันนี้
สวัสดีครับวันนี้ก็ ทำ คอนเทนต์นะครับทดสอบกล้อง Panasonic S5 นะครับจับคู่กับเลนส์ 70-200 f4 นะครับ เป็นเลนส์ Lumix S Pro นะครับ ภาพที่ได้วันนี้ก็ค่อนข้างพอใจเลยทีเดียวนะครับตัวประสิทธิภาพของกล้องก็ถือว่า control ง่ายนะครับหลังจากที่เล่นมาหลายรุ่นหลายยี่ห้อก็ถือว่าเป็นกล้องที่ control ง่ายมากๆรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับตัวระบบโฟกัสก็ถือว่าไว้ใจได้ครับนะครับตัว Dynamic Range ก็ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ผมลองเปิด White Balance Auto ก็ถือว่าตรงพอสมควรเลยทีเดียวครับวันนี้ถือว่าได้ภาพที่สวยนะครับเรามีภาพหลังกล้องเป็นตัวอย่างให้ดูนะพอ ถือว่าภาพค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวผมจะเอาไป retouch นะฮะเรามาให้เพื่อนๆดูอีกที
ถือว่าสวยครับ Dynamic Range สวยนะครับแล้วก็ ตัวการตั้งค่าของกล้องอะไรต่างๆก็ทำได้ง่ายเลยทีเดียว
White balance ดีเลยใช่ไหม
White balance ดีครับ white balance ดี ครับ
โฟกัสเป็นไง
โฟกัสไว้ใจได้ครับ โฟกัสไว้ใจได้ ถือว่าเป็นกล้องที่ มีน้ำหนักเบานะครับจุดเด่นของเขาคือน้ำหนักเบามากนะครับนี่เป็น 70-200 นะครับคือผมไม่ได้ลองชั่งดูว่าหนักประมาณเท่าไหร่แต่ว่าคิดว่าคงสามารถหาได้ในพวกสเปคกล้องทั่วไปอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวพี่ไปหาให้
แต่ว่าข้อดีเลยนะครับหนึ่งก็คือ operate ง่ายมากนะครับตัวเมนูต่างๆวางไว้ค่อนข้างดีสำหรับ ช่างภาพถือเที่ยวเนี่ยผมคิดว่าเป็นกล้องตัวจบได้เลยทีเดียวนะครับถ่ายวิดีโอก็ไว้ใจได้นะครับถ่ายภาพนิ่งเนี่ยโหมด Pro เนี่ยสวยเลยนะครับแล้วก็มีฟิลเตอร์ของ Panasonic ให้เลือกใช้เนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะครับถือว่าใครอยากจะได้กล้องสักหนึ่งตัวที่ถ่ายวิดีโอไว้ใจได้ถือท่องเที่ยวไว้ใจได้ Dynamic Range ดีนะครับโฟกัสไว้ใจได้นะครับแล้วก็ถ่ายง่ายนะครับผมว่า Lumix S5 เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลยทีเดียวครับ
สำหรับของผมเองผมใช้เป็น G9 นะครับแล้วก็เลนส์ 35-100 ถือว่าเป็นช่วงเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าอยู่ในคนละกลุ่มของ Panasonic ส่วนครูโต้งเนี่ยเขาใช้เป็น Full Frame นะฮะตัวผมเองใช้เป็น Micro Four Thirds ภาพที่ได้ก็ถือว่าดีทีเดียวเดี๋ยวผมจะไปทำภาพแล้วมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูว่า ทั้ง2ระบบให้ภาพออกมาแตกต่างกันนุ่มนวลสวยเหมือนกันไหมแล้วมีอะไรจุดไหนเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันบ้างคุณภาพไฟล์เนี่ยถือว่าโอเคกันไหมเพราะว่าราคาของกล้อง2เลเวลนี้ของ Lumix เนี่ยห่างกันเกือบเท่าตัวนะฮะเพียงแต่ว่าตัวผมเองนิยมใช้ M43 อยู่เนี่ยเพราะว่ามันเบาแล้วก็มันเพิ่มโอกาสที่ผมจะพกกล้องไปในหลายๆที่ในหลายๆ location แล้วก็ผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยครับผมก็เลยใช้ M43 เนี่ยเป็นกล้องหลักนะครับส่วนครูโต้งเขาก็จะใช้เป็น full frame เดี๋ยวผมจะเอาภาพมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้เราเอาภาพที่ได้จากกล้องตระกูล Micro Four Thirds กับกล้อง Full Frame ของ Lumix มาเทียบกันนะครับก็คือกล้อง G9 กับกล้อง S5 แล้วก็ใช้เลนส์ที่ถ่ายในระยะเดียวกันก็คือ เทียบแล้วก็คือช่วง 70-200 เลนส์เป็นเกรดเดียวกันนะครับพอเราถ่ายด้วยสภาพแสงเดียวกันในซีนเดียวกันนะครับภาพที่ได้นี่แทบจะไม่แตกต่างกันเลยคือมองด้วยตาเปล่าที่เป็นไซส์ย่อที่เราดูในโซเชียลมีเดียนี่คือไม่เห็นความต่างครับแต่ถ้าเราเอาไฟล์ของกล้องทั้งสองประเภทเนี่ยไปทำใน Lightroom หรือ Photoshop เราจะเห็นความต่างในเรื่องความใสของภาพอยู่นิดหนึ่งนะฮะก็คือกล้อง Full Frame เนี่ยจะใสกว่าอยู่ประมาณสัก 10-15% แต่ในเรื่องของสีสันของภาพนี่คือไม่ต่างกันเลยนะครับก็ใครรักที่จะใช้กล้องเบาๆแล้วก็ operate ง่ายๆก็ใช้ M43 เหมือนผมนี่ก็ได้แต่ใครที่ชอบอะไรที่ดูทะมัดทะแมงดูเป็นมืออาชีพแล้วก็มีระบบ operate ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกเนี่ยก็ขยับขึ้นไปใช้ Full Frame ของ Lumix ซึ่งเป็นตระกูล S ก็ได้นะครับก็คือการทำงานนี้แตกต่างกันแต่ถ้าพูดถึงสุนทรียะในเรื่องของภาพที่ได้เนี่ยเมื่อเราย่อลงมาอยู่ในโซเชียลมีเดียนะครับไม่เน้นการปริ้นเอาเนี่ยแทบจะดูไม่ต่างกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับทริปเล็กๆของผมที่เป็นทริปติดพันมาจากตอนที่จัดทริปใหญ่กับทางพานาแล้วผมยืมอุปกรณ์ของพานาเอาไว้นะครับยังไม่ได้คืนก็เลยเอามาลองกันต่อมา test กันต่อให้เพื่อนๆเห็นกันไปเลยเพื่อนๆที่ชอบการออกทริปแนวไลฟ์ของพวกผมแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามช่องของ Wichan Photo นะครับเราจะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆเพื่อนๆก็จะได้เห็นกระบวนการทำงานดูวิธีคิดแล้วก็วิธีถ่ายที่เรียบง่ายแต่ได้ภาพสวยเสมอเอามาให้เพื่อนๆดูอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะมาออกทริปกับพวกผมนะฮะ ก็สามารถที่จะไปเช็คตารางได้ที่เว็บไซต์ของผมก็คือ www.wichanphoto.com นะครับในนั้นเราจะมีตารางการจัดทริปทั้งปีของผมเอาไว้ แล้วก็ทริปที่เราจัดจะเป็นทริปเล็กๆนะครับเป็นทริป VIP เป็นทริปที่รับสมาชิกเพียง 4 คน เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้ภาพที่เป็น limited แล้วแต่ละทริปที่เราจัดก็จะไม่ซ้ำกัน แต่ถ้าคนไหนที่ยังฝีมือยังไม่มั่นใจฝีมือตัวเอง อยากจะเพิ่มเติมทักษะก็ไปดูตารางคลาสได้นะครับ เราจัดคลาสสอนแบบ VIP ให้กับสมาชิกที่สนใจจะพัฒนาฝีมืออยู่เดือนละ 1 หัวข้อนะครับ ก็ไปดูว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราจัดหัวข้ออะไรบ้าง บางเดือนก็จะเป็นคลาสแฟลชบางเดือนก็จะเป็นคลาส light บางเดือนก็จะเป็นคลาสถ่ายดาวอะไรเงี้ยนะครับ เราจะวางตารางไว้อยู่ที่ www.wichanphoto.com นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่สะดวกที่จะมาร่วมทริปกับเราหรือมาเรียนโดยตรงกับผมนะฮะ ก็สามารถที่จะไปซื้อหนังสือ Portrait One Light Studio นะครับ เป็นหนังสือที่ผมสอนเกี่ยวกับการถ่ายภาพแฟลชในสตูดิโอตั้งแต่พื้นฐาน basic ไปจนถึงขั้น advance เลยนะครับ หนังสือเล่มนี้จะสอน ในการถ่ายแฟลชในระดับที่ว่าใช้ไฟดวงเดียวถ่ายเป็นงานศิลปะเลย นอกจากจะมีหนังสือเป็นเล่มแล้วนะครับ ในแพ็กเกจเดียวกันเนี่ยมันยังมีวิดีโอ tutorial สอนเพื่อจะอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เป็นวิดีโอที่เข้าไปดูได้ง่ายๆ รวมไปถึง preset และ action แล้วก็ไฟล์ตัวอย่างเพื่อให้เพื่อนๆดาวน์โหลดมาฝึกได้เลยนะครับ ใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างก็กดเข้าไปจะมีแอดมินคอยดูแลนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ